รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาแบบนี้ครับมาเจอหน้าเราสองคนพร้อมกับอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับภาพยนตร์ครับเบื้องหน้าเบื้องหลังรอบพิเศษและที่สำคัญครับของพรีเมียมที่แจกเฉพาะในรายการเราเท่านั้นครับขออนุญาตเลยเกิดเรียกน้ำย่อย
ใช่ครับ โอ้ สำหรับพวกเรา
ไม่ใช่ครับเอามาฝากนะครับผมนะครับหนังที่กำลังมีแต่คนอยากดู
อ๋อโอเคครับ
Into the Storm นะครับนอกจากเสื้อทีเชิ้ตแบบนี้นะครับอันนี้ครับใช่ไหม
ใช่แล้วครับ ตะเกียงครับ วิทยุด้วย
<laughs> ใช่แล้วถูกต้อง
ไฟฉายครับ
<laughs> ซึ่งเวลาปกติเวลาฝ่าพายุเนี่ยระบบไฟฟ้ามันโดนตัดมันก็จะเป็นแบบนี้จะได้เป็นที่ระลึก
ถูก
แจกชิ้นเดียวเท่านั้นแต่แจกอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามครับ
ใช่ครับ ก็มาถึงวันที่ 31 นะครับ เป็นพฤหัสบดีที่ 31 ของเดือนกรกฎาคม เป็นสิ้นสุด 7 เดือนของปีแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งว่องไวมาก ใครที่เป็นแฟนของฮีโร่สายพันธุ์ Marvel ก็ต้องบอกว่าเที่ยวนี้ Marvel กล้าหาญมากโดยการนำและปลุกปั้นเอากลุ่มซูเปอร์ฮีโร่กลุ่มใหม่ที่มีชื่อว่า Guardians of the Galaxy มาลงจอแล้ววันนี้เริ่มฉายละพร้อมกันทั่วโลกซึ่งประสบผลสำเร็จมากนะครับ
ครับผม
วันนี้เรามีตัวอย่างมาฝากกัน
แล้วก็จะพาไปเจาะลึกด้วยครับทั้งวิธีการทำงานของเขาเพราะมีแต่คนอยากรู้ว่าแบบทำออกมาจนแบบเทคนิคอลังการขนาดนี้ไอ้ตัวไม้มันเดินได้ทำอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามนะครับผม
ใช่ ถูก แต่มีอีกหนึ่งเรื่องก็เหมือนกับที่เราแจกของก็คือตัวอย่าง
ครับ
Into the Storm วันนี้มีมาฝากเป็นตัวอย่างล่าสุดที่รับประกันว่าดูเสร็จต้องรีบดูในสัปดาห์หน้า
แล้วก็รวมถึงร่วมสนุกมากับเกมของเราด้วยนะครับแต่ว่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับช่วงแรกของรายการก่อนที่จะไปอัปเดตหนังใหม่กันดูกันหน่อยครับว่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหนังเรื่องอะไรทำรายได้เท่าไหร่กันบ้างจากฝั่งอเมริกานะครับกับ
ใช่ครับ
Box Office สนับสนุนโดย Major Cineplex ครับ
ช่วง Box Office สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ฮอลลีวูด 4 มิติ 4DX ตกจากอันดับที่ 3 นะ ครับ มาอยู่ที่
Look, spilling mud on people makes for sad campers.
อันดับที่ 5 สำหรับเรื่องราวการผจญภัยของ
Big party at my lodge makes for happy campers.
บรรดาเครื่อง บินนักผจญเพลิง และผองเพื่อนใน
You understand, you're operating mobile, right?
ภาพยนตร์แอนิเมชัน
Of course you are.
ภาคต่อของ
You're a plane.
Walt Disney Planes Fire and Rescue ทำรายได้ไป 9,300,000 กับ 3,000 เหรียญ อันดับ 4 นะครับ ตกลงมาจากอันดับที่ 2 นะครับ นั่นคือภาพยนตร์แนว thriller เรื่อง The Purge Anarchy ลุ้นไปกับการเอาชีวิตรอดของ 5 ชีวิตที่ต้องเผชิญกับค่ำคืนสุดโหด ทำรายได้ไป 9,896,000 เหรียญ ตกจากอันดับที่ 1 นะครับ ลงมาอยู่ที่อันดับที่ 3 สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Dawn of the Planet of the Apes หรือรุ่งอรุณแห่งอาณาจักรพิภพวานร ทำรายได้เพิ่มไปอีก 16 ล้านกับ 4 แสนเหรียญ อันดับ 2 นะครับ เป็นภาพยนตร์เข้าใหม่สำหรับ Hercules ซึ่งนำแสดงโดย Dwayne Johnson หรือ The Rock ของเรานะครับ ในบทของ Hercules วีรบุรุษกรีกผู้ทรงพลังมหาศาล ซึ่งได้รับการว่าจ้างจากราชาแห่งเทโรส ให้เป็นผู้ฝึกสอนกองทัพทหารให้เป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่ ไร้ความปราณีและกระหายสงครามทำรายได้จากการเข้าฉายสุดสัปดาห์แรก 29 ล้านเหรียญ อันดับหนึ่งนะครับก็เป็นภาพยนตร์เข้าใหม่สำหรับลูซี่ผลงานล่าสุดของผู้กำกับลุคเบสซองนำแสดงโดย Scarlett Johansson และ Morgan Freeman เรื่องราวของหญิงสาวที่เข้าไปพัวพันกับวงจรมืดโดยบังเอิญ และถูกยัดสารเคมีเข้าไปในร่างกาย เมื่อสารเคมีนั้นมีปฏิกิริยาต่อร่างกายเธอทำให้เธอมีพลังพิเศษและเปลี่ยนให้เธอเป็นนักฆ่าผู้ไร้ความปราณี เปิดตัวได้รายได้ 44 ล้าน 25,000 เหรียญ ช่วง First Cut สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์กรุงศรี IMAX หนังดี .com
I come from Earth, a planet of outlaws. My name is Peter Quill. There's one other name you might know me by. Star-Lord. Who? Well, Star-Lord, man. Legendary outlaw. Guys? Forget it. So here we are. A thief, two thugs, an assassin, and a maniac. But we're not going to stand by as evil wipes out the galaxy. I guess we're stuck together. Partners.
Are you telling me the fate of 12 billion people is in the hands of these criminals?
Oh, yeah. Whoa. I look around, you know what I see? Losers. But life's giving us a chance. To do what? Something good, something bad, bit of both.
Oh, what the hell? I don't got that long a lifespan anyway.
They call themselves the Guardians of the Galaxy. This might not be the best idea.
I leave you with Henry David Thoreau's words. Go confidently in the direction of your dream.
Everybody here! Here we go! Here we go! Face the wall! Tornado!
Look at the size of them!
Come on, hurry up, let's go! What do we got?
It's regenerating. Did you hear that?
Dad, help us! The building fell down on...
I gotta get my son. Can you take us? Let's move! The hell is that?
All the warning sirens are down. If a tornado's coming your way, you're not gonna know it. There's another one. They're everywhere!
I study storms all my life, and this one is bigger than any storm that has ever been.
Into the storm.
และช่วงเวลาที่รอคอยนะครับสำหรับคนที่สะสมของจากภาพยนตร์นะครับ ของรางวัลเป็นวิทยุโคมไฟครับ แล้วก็เสื้อที่ระลึกจากเรื่อง Into the Storm นะครับคำถามก็คือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อาเลน เอสคาปิตาผู้รับบทดาริลในเรื่อง Into the Storm ได้ร่วมงานกับผู้กำกับสตีเฟน เควลพวกเขาเคยร่วมงานกันครั้งล่าสุดในภาพยนตร์แฟรนไชส์แนวสยองขวัญที่ได้รับความนิยม ซึ่งเป็นเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่โกงความตาย ภาพยนตร์ปี 2011 เรื่องนี้เป็นการกำกับครั้งแรกของสตีเฟน เควลด้วยภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่าอะไร มีตัวเลือกให้ครับ ข้อ 1 คือ Final Destination 4 หรือข้อ 2 Final Destination 5 สามารถตอบคำถามได้ที่หมายเลข 0815143001 ครับ ให้เวลาโทรได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึง 1 ชั่วโมงหลังรายการจบเท่านั้นครับ
มาร่วมสนุกกับกิจกรรมฉายหนังรอบพิเศษกันดีกว่านะครับ โดย M-Cut ร่วมกับ Warner Brothers Pictures และโรงภาพยนตร์ Major Cineplex จัดฉายภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง Into the Storm โดยจะฉายในวันพุธที่ 6 สิงหาคม 2557 รอบ 20 นาฬิกา ณ โรงภาพยนตร์ Major Cineplex สาขารัชโยธินครับ
คุณผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามครับว่าในภาพยนตร์เรื่อง Into the Storm นักแสดงชายที่มารับบทแกรี่เป็นที่รู้จักกันดีจากการรับบทหัวหน้าคนแคระทอรินโอเคนชิลในภาพยนตร์ไตรภาคเรื่อง The Hobbit นักแสดงชายคนนี้คือใครครับ ข้อ 1 Orlando Bloom ครับข้อ 2 Richard Armitage ข้อ 3 Ian McKellen และข้อ 4 Martin Freeman ร่วมสนุกได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.nalun.com และขอบคุณโรงภาพยนตร์ Major Cineplex ด้วยครับ
เอิร์ทครับ พักชมโฆษณาสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับช่วง Hollywood Cut วันนี้ Guardians of the Galaxy จะมาเยี่ยมรายการเราสักครู่เดียวครับ
M-Cut.
กลับมาท่องไปในโลกภาพยนตร์กันต่อนะครับ กับเอิร์ธและพี่เฮนรี่ครับใน M-Cut สาระและความบันเทิงเพื่อคนคอหนังมาถึงช่วงนี้จะพาไปดูเบื้องหลังเรื่องนี้เลย
ใช่ครับ เข้าฉายเมื่อตอนเช้านี้แล้วนะครับ Guardians of the Galaxy เป็นผลงานใหญ่ยักษ์ของ Marvel เป็นการนำมาอารมณ์ ความแข็งแกร่งความหวั่นไหว แล้วก็ความเป็นจุดอ่อน ซึ่งเป็นอารมณ์ธรรมชาติของมนุษย์มาผสมผสานกับความแตกต่างของตัวละคร
อือฮึ ครับ
อย่างพระเอกเนี่ยพีเตอร์ควิลเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความลังเล เพราะเขาโดนลักพาตัวมาตั้งแต่เด็กโดยมนุษย์ต่างดาวจากวันนั้นเขาก็ไม่เคยรู้เลยว่า
อืม อือฮึ
พ่อแม่เขาคือใครอยู่บนโลก
ครับ
กลายเป็นนักผจญภัย เป็นคนที่วู่วามนะ
อือฮึ
แล้วก็ยังมีนางเอกโซอีซาดาน่าเนี่ย เธอก็จะรับบทเป็นผู้หญิงที่อันตรายลึกลับซับซ้อน
ครับ
หรือแม้จะเจ้าแรคคูนร็อกเก็ตเนี่ยที่ให้เสียงโดยบรัดลีย์คูเปอร์ที่เขาบอกเป็นแรคคูนกระสุนเดือด
อา <laughs> ครับ
จะยิงอย่างเดียวจะหาเรื่องอย่างเดียว
อือฮึ
หรือแม้แต่วินดีเซลกลับมาในบทบาทของกรูทที่เขาบอกว่าเป็นมนุษย์กึ่งมนุษย์ต้นไม้อย่างเงี้ย
ไม้เออ
ซึ่งเอฟเฟกต์เขาบอกว่าเนียนมาก
ครับผม
แถมยังได้นักมวยปล้ำเดฟบาติสตาที่มารับบทเป็น Dex the Destroyer คล้ายๆ
ครับผม
Incredible Hulk คือใครเจออะไรคือทำลายล้างหมด
<laughs>
แต่ทั้งหมดเนี่ยความแตกต่าง ความแตกแยกในความคิดในอารมณ์ จึงทำให้ 5 คนเนี่ยมารวมกันเพื่อกอบกู้จักรวาลกับ Guardians of the Galaxy
ซึ่งเอาเข้าจริงๆ character ของเขาก็คือมันเหมือนวิถีชีวิตของมนุษย์เนอะมันคงไม่มีใครที่ดี 100% มากมันก็ต้องมีปะปนมีลังเลเหมือนกับพระเอกบ้างนะครับ
ถูก ไม่มีไม่มี ใช่
ในส่วนของเอฟเฟกต์ก็ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าดูจากแค่ใบปิดหนังหรือดูจาก trailer ก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นซูเปอร์ฮีโร่แบบนี้มันต้องไม่ธรรมดาไหนจะมีแรคคูนมาต่อสู้เรื่องของการยิงไม่ธรรมดาไหนจะแต่งหน้าเอเลี่ยนอีกนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของยานอวกาศเขาบอกว่าน่าดูมากๆทั้งตัวโรแนนคือยานอวกาศเขาแล้วก็ยานอวกาศของพระเอกด้วยปีเตอร์ควิลน่าดูมากๆนะครับวันนี้จะพาไปดูเบื้องหลังการติดตามกันได้กับ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ ใช่
Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot ครับ
ช่วง Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot
Peter Jason Quill. He's also known as Star-Lord.
Who calls him that?
Himself, mostly.
Drop it! Now! Yeah, hey, cool, man. Peter Quill's not a superhero. He's just a guy who uses his cunning and his charm to get himself out of situations.
Who are you?
Star-Lord.
Who?
Well, Star-Lord, man. Legendary outlaw. Forget it.
Groot has been traveling recently as Rocket's personal houseplant slash muscle.
Groot is one of the strangest characters Marvel has ever attempted to put on film. Breathing life into a character, it's great.
Gamora is this stealth assassin.
Gamora, soldier, assassin, wanted on over a dozen counts of murder.
She's relentless, she's lethal, she's rough. <laughs> She can kill you, but has a heart of gold. And I like that about her.
Check out the rap sheet. Wanted on over 50 charges of vehicular theft and escape from lockup.
Rocket is the heart of the movie in a lot of ways.
This one here's our booty.
Rocket has some real anger issues. This is the kind of movie I'd like to see. There's nothing like it, that's for sure.
I basically am Drax.
Drax, aka the Destroyer. Since his wife and family were killed, he's been on a rampage across the galaxy in his search for vengeance.
He's basically living solely for revenge. Drax is a warrior, but he's a very emotional character, and he's dealing with a lot of pain. But I love Drax. I kind of feel like Drax is now mine.
เลยครับ ตอนนี้เราอิ่มกับเรื่องราวของ Guardians of the Galaxy แล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราต้องไปอิ่มท้องกันโดยพาคุณผู้ชมนั้น ไปร่วมสนุกกับผู้อุปถัมภ์ใจดีของเราคือ Hot Pot ซึ่งมีเกมดีๆมาฝากกัน ส่วนกฎและกติกาเป็นเช่นไรต้องติดตามกันครับ
อยากอิ่มอร่อยกับ Hot Pot นะครับร่วมสนุกกับบัตรกำนัลจาก Hot Pot นะครับกติกาง่ายๆครับตอบคำถามนี้เลยว่าแง่คิดดีๆในวันนี้มาจากเรื่องอะไรครับมีตัวเลือกให้ข้อ1ทาสรักอสูรข้อ2 Earth to Echo และข้อ3 The Wind Rises ครับผมส่งคำตอบได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.nalun.com
ส่วนแง่คิดดีๆ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือประสบการณ์ในอดีตสอนให้เรารู้ว่าควรปรับปรุงและแก้ไขตัวเองอย่างไรในอนาคตนะครับ มาจากหนังเรื่อง Edge of Tomorrow ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีดังต่อไปนี้ที่รับรางวัลจากทาง Hot Pot ไปนะครับ
M-Cut.